แสบป่แม่แ่บ่หมว่างผู้หายอย่างไรไ้ผู้หายยังไงผู้างนี้ดเนี่ยเป็นยี่ปีแล้วแม่แปดสิบสี่ปีแปดสิบสี่ปีโอ้ยังแข็งแรงอยู่เนาะคุณแม่แปดปียังไม่ไดรล้เนี่ยอ๋อ โอ้มีมีขาเทียมสี่ขาขาหัก็มีหลายขาเนาะหลายขาเยอะใช่แม่ว่าโคตรเสีย่าเือกจี๋แม่วเกีเ้แม่วเ้โอ้ย่เฝ้าเฮ็ดเาิสูดบ่เมียกับเมียนเขาหลีกับวังส่วนชวนหอม

ยี่สบยี่สิบห้องเลยโอเคต่างเงี้ยหันคลองหลายๆคุณต้องไปจัดตลาดคนท่ไหนโอ้เห็ดบุญจักจั่งจักจั่งเห็ดอะไรเขาเห็นไหมร่มยาร่มยานี่คมยาอ้นี้ต่มสีตะคุนตะคุนแค่เทียดเดียวคุ้มค่าขนาดต้องงอกตะคนเียคนนี้ใจถึงท่านตะคุนกาผู้ใดบ่อนันตะคุนเกา อันซุมรูปดำๆอย่างไมเข้ามาเนี่ย อันนี้กันย่องทุกคนกระจ่างคู่กับน้องข่าก็ดีนี่อย่างทอแยกเดียวค่ะทอแยกเดียวแล้วก็ซอยทุกคนดีเบดค่ะทุกคนดีเบสเราขอบคุณหล่างในมูลีหน้านนี้นะคะที่พ่อแม่พี่น้องร่วมอกร่วมใจมาทขาบุญน้ำที่ขาดอะไ้คือแม่พ่อกับยายหน้าเอ้าเหนยย่างมากกับยายหน้าย่างดีค่ะ ขขขขก็ขอบคุณทุนสุนก็นแ,นนแล้วกันเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะครับก็ขอประชาพันธ์นิดนึงนะครับในสนาเป็นแงานนะครับเดินนะครับด้านหลังบ้านก็มีในตัวบ้านก็อารเจริญกราบสะรวกด้านขวากด้านของบ้านของคุณครูดวงฤทัยก็ใช้ได้นะครับห้องน้ํานะครับเป็นห่วงแขกที่มาโรงงาน นะครับก็มีอะไรก็ขอขอบคุณนะครับตามอสัดวานะครับขอบคุณครับ้ยเลเย็นเย็นนุ่งหรืต้นด้เต้นเธอเต้นนาฮันเนาะอยากกินไอจิมแล้วอยากกินไรปอนกมัะไอจิมนม่ใช่อีกแล้วกอยากกิน ไม่ได้มากค่ะ